โอ้ โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องกวางกวมเอ้ยกวมคอพี่ใจได้ยินบ่ หรือเมากอดตั้งแต่หมอนหรือเมานอนความจะสู้บ่ฟังฟ้า แม่นหลงบนคนในคน โอ้ยโอ้ย ละน้อ เออนี่ล่ะพ่อแม่เอ๋ยเบิดแต่ลำทั้งสันนั้นทั้งยาวเจ้าทั้งลอง ละมาฟังก่อนยกย่องสะลองตุนมันส่งเสริม อันว่ามือนี่เริ่มยาพอทำบุญสาลทุนหลวงหลายไกลกองน้องหล่น พร้อมด้วยตนตรงเอาพันละยาเมียมิงทิ้งกระบวนลูกเต่าเขาพร้อมแม่นความทำ แต่นบดีเลยลำตั้งแต่ลำมาดนเป็นกุศลผลทานยากคนที่ทำได้ นี่ละใจใสยิ่งจริงจังตั้งโต ก็เป็นบุญจนได้ ใจเรื่อมมาหุงเฮือง อันว่าทุกสิ่งวันกระบวนเครื่องของบุญเป็นหมอนหมุนดิ้งลายเสือจะนามีพร้อม นึกว่าจอมตั้งจางหมาบุญล้นหมู่เป็นขันหมากขันผู้บริการบาจองว่าต้องล้วนว่าสุอัน อันว่าพาไกลนั่นล้วนก็แต่พี่พี่ของดีๆแผนสูงพอลุงว่าเล่าสื่อ ถือมาเป็นของมันนะท่านไปแจกจ่ายจังไว้เล่าดีลายมีตาตาเจกาหาได้มันสู้แนว อันว่าส่วนโจแก้วเงียงงูขั้นโนไต ไผบ่ลองทุนถึงทอเล่าพอดีมีแต่แนวงามล้วนผสมควรมาดคาผ้าสังฆาผ้าตุ่มตุ่มไว้ผ้าแดงใส อันว่าเครื่องที่ใส่ในระหว่างทำทานเป็นอาหารของกินใจเงินเป็นล้านแม่นที่เบิดอย่างนั้นเงินคำบ่ได้จมสมเราเป็นผู้กวงกวงบ้านมาเพิ่งผ้านี่ละสัจจะกวางใจใสซื้อแวนแดนแต่ในโลกนี่ไฟสร้างกะบ่คือสิ่งที่ซื้อล้วนแต่ค่าสูงสูงฝูงเสียวมาทานบ่สั่งมีแนวเก็บแม่นไผเดมาพ่อก็ย่อมือบ่สมซื่นงานผู้ใดก็บ่คือบ่คือ ปานเจ้าว่าแกงแปงแต่คันไฟฟ้ามีแต่ย่างแจ้งแจ้งเหมือนกับเจ้าพายุเป็นที่หูตาคนทรงใสละไม่เกียงทั้งเสลียงผ้าเขาเล่าเตรียมสวมดีสร้างมาดีกะโด ว่าน้อเจ้าพอคน บุญบ้านนั่นหรือว่าบุญบ้านนี่ตั้งจะเที่ยวไปพบ ยังบ่จบเข้างามดังบ่คุณนำไว้นี่เราใจใสแท้บ่มีเปละลอยมีแต่แนวเรียบร้อยของเจ้าว่าเครื่องท่าน แต่ขั้นว่าห่างกับผู้แป้นน่ะไม่แก่นเป็นเสาบอนเจ้าหมอลำตัวตีวีฟอนเป็นตะอ่อนซ่อนด้วยบ่ดอมเล่าเต่าพอ เล่าไอ้ท่อแต่ไว้เตรียมพร้อมมาสู่เซิง เบิ่งอันนั้นแหละมาเบิ่งอันนี้สังเป็นที่งามตาสังหมาของท่านมากะใจมาได้คนผู้ใครคือเจ้าท่านไปก็ได้อยู่บุญพระลาทรงอยู่บ่สู่ให้แม่นทางมีแต่เพิ่นว่าท่านท่านนี่มันบ่แม่นของปลอมเป็นที่หอมแหมหักแก่คนว่าทั้งขายมีทั้งไหมหรือฝ่ายท่านไปยาได้จง ท่านในสงคณะเจ้า บุญที่คำมาเลื่อมบัง เจ้าน่ะน้อย่าพ่อเจ้าน่ะน้อย่าแม่บ่แม่นคนห่างๆฐานะกะเพียงพอขอให้มีใจใส ว่องไว้อย่ามีการเพิ่นว่าการท่านนี้มีผลลำยิงดาวหญิงสันฟ้าที่เป็นบ้านแม่นอยู่เย็น อันนยาหลีกเว้นต้มไก่กับแกงหมูหุงยาคู่ในวัดสิคอยมีไรใด ให้ผู้ทั้งของคำเงินคำคำกาบานาเกิดชาตินาที่เป็นเจ้าว่าแผ่นดินท่านฟ้าที่ในแก่ปัจจิข้าหกบาทนาโตควายรุ่นที่เรามีว่าเงินล้านของอาจารย์เขียนไว้บาลีก็ยังว่าทานังเมปาลิทุทังนิพานังปาละมังสุขังฉันสิไปให้ฟังในจำเอาเด้อพอตาท่านั่งนั่นไปต่อเสือประผลกันท่านแต่แม่นั้นเป็นสถานของเฮาท่านให้ส่วนปาลีสุทังได้นี่เป็นเครื่องจบดีแต่ส่วนปาลานันที่ละหนทางเบื้องหน้าแล้วนิพพานั่งนั่นนิลาพันเป็นแกนสุขังนั่นเป็นแดนนิลาพันอย่างยิ่งเกินนี้หากบ่มีท่านก็สี่บอกว่าจ๋าลึกขอให้ตึกตองเอายาสุภา การเวนเพิ่นว่าเป็นคนให้หาทางที่เพิ่งจังสิถึงสันฟ้าเห็นหน้าว่าหมูพมสมเพิ่นเว้านี่ท่านเก่ามาดน เพิ่นมาให้ฝูงคนบัวผู้ฟังสังเกตคิดเบิ่งเด้อย่าพ่อแต่คิดเบิ่งเด้อย่าแม่คิดเบิ่งท้าวพระเวสและกับนางมาที่ท่านกนาซาดีและบุตรตาสองอ่อนให้มัดผมขอบงอนกันยังได้ผลบุญ ละบ้านหากเกิดชาติรุ่นยังได้เป็นพระเจ้าละส่วนว่าที่นางเงาละพิมพ์บ้าก็ยัง ว่า ผุนพระลามันทรงอยู่โอ้ยสู้ขึ้น แม่นลื่นหลังบัวเวินวังโอ้ยโอ้ยละนา